คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น George Best ว่าที่ตำนานแมนยูตัวใหม่ และเป็นตัวที่โหดมากๆนะครับถนัดทั้งสองเท้า แล้วก็บอกเลยว่าเทียบชั้นตัว meta นะครับถ้าใครอยากรู้แล้วว่าเก่งแค่ไหนก็ไปดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ Let's go ใครมองหาร้านเติมเกมต้อง Luckin Coins มีบริการเติมเกมให้เลือกหลากหลาย รองรับทั้งระบบ iOS และ Android จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายประหยัดปลอดภัยเติมไวต้อง Luckin Coins ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็สวัสดีครับผม Allaround นะครับ ก็เมื่อช่วงเช้านะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปผมคลิปนี้ ก็คือผมเนี่ยเอา ห้าร้อย ทองสามารถเปิดได้ George Best นะครับ ผมก็ได้ทำผมก็ได้ทำการเล่นมานั่งรีวิวนู่นนี่นั่นไปนะครับ ว่าเออมันเล่นยังไงวะแล้วมันแบบมันมีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ลองเล่นดูนะ ก็สารภาพตามตรงเลยนะครับ ว่าตอนผมเล่นตอนแรกเนี่ย ผมเอาไปยืนปีกขวาเนี่ยมันผมก็คิดว่าเมสซี่ผมเนี่ยก็ทำได้ดีกว่านะครับด้วยด้วยการวิ่งด้วยแล้วก็ด้วยความสารพัดตำแหน่งนะครับ แล้วก็การจบสกอร์ก็ดีกว่านะครับ แล้วก็ผมก็มีครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เอาไปเล่นในตำแหน่งนี้ทุกคนแป๊บหนึ่งนะนี่ครับผมก็เอาไปเล่นในตำแหน่ง เอส เอส นะครับ ก็ต้องพูดตรงๆเลยนะครับ ก็ค่อนข้างทำได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มี เอส เอส ดีๆเนาะแต่ถ้าเอาไปเทียบกับเปเล่เนี่ย ผมยังมองว่าเปเล่จะทำได้ดีกว่า George Best นะครับในตำแหน่งนี้เนาะก็ผมเอาไปเล่นทั้งสองตำแหน่งแล้วผมก็คิดว่า ยังไงวะทุกคนแบบยังไม่สุดสักทางนะทุกคนสำหรับ George Best นะครับซึ่งเอาความจริงแล้วนะหลังจากที่ผมดูค่าพลังนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย ผมก็คิดว่าแม่งต้องเก่งมากแน่ๆเลย แล้วก็น่าจะต้องดีแบบดีอ่ะดีแบบดีตามค่าพลังอ่ะเออดูนี่ครับควบคุมบอลการเลี้ยงบอลบอลติดเท้า อะไรแบบนี้ครับความเร็วแล้วก็การเร่งความเร็วนะครับ เก้าเก้า เก้าเก้า เนาะ balance เก้าสิบเจ็ด นะครับก็บอกเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยผมค่อนข้างที่จะคาดหวังพอสมควรนะครับสำหรับ George Best เนาะเออแต่พอผมไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ ก็ลองเออไปแต่งการอัพมาทุกคนมาเดี๋ยวให้ผมให้ดูการอัพก็ได้ทำการอัพใหม่มานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะปกติแล้วเนี่ยการอัพเนี่ยเออพลังการเลี้ยงเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะนะครับเออมันจะไปร้อยกว่าๆเนาะซึ่งผมก็ไปลดลงมานิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่มค่าในการหาช่องเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะทุกคนเออมันก็จะได้ แปดสิบแปด นะครับซึ่งพอผมใช้สูตรแบบนี้ในการเล่นแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันก็เล่นได้ดีกว่าเดิมเลยครับแต่ที่สำคัญเนาะในตำแหน่งเออทั้ง เอส เอส แล้วก็ปีกขวาเนี่ยผมรู้สึกว่า George Best เนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ตัวผมมีเนาะเออผมจึงเอามาลองเล่นแผนใหม่ดูนะครับก็คือแผนนี้เลยที่ทุกคนเห็นตอนแรกนะนี่ครับก็เป็นพูดง่ายๆเลยก็เป็นสไตล์แบบ สี่สองสอง บอลโบราณนะทุกคนปีกก็ใช้ปีกต่ำอะไรแบบนี้นะครับก็ รู้สึกว่า George Best เนี่ยก็ทำได้ดีมากกว่าเดิมนะทุกคน ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออในตำแหน่งนี้ของ George Best เนี่ยมันก็เล่นได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเออเยอะกว่าไปเล่นปีกแบบปีกขวาสูงเนาะแล้วก็เยอะกว่าเล่น เอส เอส อีกนะครับเพราะว่าพอเล่นตำแหน่งนี้เนี่ยมันผมรู้สึกว่า George Best เนี่ยได้มีเวลาในการเล่นมากขึ้น แล้วก็ได้มีเวลาในการวิ่งในการเออสอดเลี้ยงลายมากยิ่งขึ้นนะครับเออผมจึงคิดว่าตำแหน่งนี้ของ George Best นะครับก็น่าจะทำได้ดีที่สุดเนาะเออแต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีปีกขวาเก่งๆเลยหรือว่า เอส เอส แบบเก่งๆอย่างโยวันครับ Deep Lying Forward หรือว่าเปเล่ร่างนี้นะครับผมก็คิดว่า George Best ก็เอาไปเล่นในตำแหน่ง เอส เอส ได้นะทุกคนแต่ถ้าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมลองเล่นมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า George Best ในตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยน่าจะ work สุดแล้วนะทุกคนเออประมาณนี้เลยด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวคนที่จ่ายบอลได้ดีด้วยนะทุกคนแล้วก็พาบอลเลี้ยงบอลไปเองได้นะครับผมจึงคิดว่า George Best ถ้าเอาไปเล่นปีกสูงเกินไปมันก็จะไม่สร้างประสิทธิภาพให้กับตัวเองเนาะผมเลยคิดว่าถ้าเล่นในตำแหน่งนี้น่าจะ work ที่สุดแล้วนะครับสำหรับการทดลองเล่นของผมเองเนาะซึ่งเอ่อพูดไปเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพนะครับก็จะให้ไปดูในเกมจริงเลยนะครับก็เป็นสองเกมนะครับที่ผมจะแคปให้ดูนะทุกคนแล้วก็จะมาบอกนะครับว่าจุดเด่นจุดด้อยของ George Best เป็นยังไงถ้าใครอยากรู้แล้วไปดูกันได้เลยผม Let's go นะครับมาดูในเกมเต็มกันนะครับว่า George Best เนี่ยในตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้างครับแล้ว George Best ลูกนี้ได้บอลครับจ่ายมาลูกนี้เสียเลยนะครับผม <laughs> แต่ก็ฝั่งตรงข้ามก็ทำเสียไปนะทุกคนแต่ฝั่งตรงข้ามสวนกลับมาครับแล้วซาบอลไลน์ครับแล้วโลลูกนี้ไงครับโอ้โหเฟอร์รินานยังทำได้ได้ดีนะทุกคนแต่เตะมุมนะครับแต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้และลูกนี้เปเล่ครับแล้วทุกคนดู George Best นะครับเห็นไหมผมบอกแล้วพอเล่นปีกต่ำเนี่ยพอเขามีพื้นที่ให้วิ่งให้อะไรเนี่ยมันก็จะแบบดึงความสามารถของเขาได้พอสมควรนะครับแต่ลูกนี้ครับจี้เข้ามาครับแล้วยังไงครับโอ้โหความคล่องมีครับแล้วจ่ายมาที่เปเล่นี่ครับแต่ไม่ถึงนะทุกคนเออเหมือนแบบเขาต้องการที่จะแบบ tight marking George Best พอสมควรนะทุกคนพอ George Best ผมแบบควบมาเนี่ยโอ้โหมีคนมาประกบเต็มเลยและลูกนี้โรเบโตคาร์ลอสนะครับจ่ายให้กาก้าแล้วกาก้าจ่ายเข้ากลางมาครับโอ้โหจอร์จโอเชียแล้วยายาตุเล่ครับจ่ายมาครับแล้วลูกนี้ครับยังสกัดไปไม่ได้แล้วฝั่งตรงข้ามพยายามจะสวนมาและคาโตน่าครับคาโตน่าควบมาครับแล้วโยนครับยังได้อยู่ครับแต่โอ้โหติดเนสด้าทุกคนและลูกนี้ครับมากาเลเล่มากาเลเล่มาที่กาก้ากาก้ามาที่เปเล่หนึ่งสองกันครับแล้วกาก้าลูกนี้เอาเปเล่หลุดไปแล้วครับแล้วไงแล้วเปเล่หลุดไปแล้วแล้วเปเล่หลุดไปแล้วครับจะจ่ายมาให้กับพาตินี่แล้วได้ไปลูกนี้โอ้โห ฝั่งตรงข้ามสกัดไม่ได้ทันนะทุกคนแต่ลูกนี้ครับเตะมุมมาแล้วพาตินี่ครับโอ้โหโมงไม่ได้เนี่ยทุกคน แล้วมาครับมาดูที่ผมครับพาตินี่ครับพาตินี่ควบขึ้นมาครับแล้ว George Best ยืนติดริมเส้นเลยทุกคนแล้วนี้ครับมาคาเลเล่ แล้วเปเล่นะครับเปเล่มาที่กาก้านะครับก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมบอส George Best ไม่ค่อยได้บอลนะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยเวลาเล่นเกมเล่นเล่นเกมเต็มเนี่ยผมเน้นทีมเวิร์กเป็นหลักนะทุกคนเออประมาณนี้นะครับก็เลยไม่ได้แบบจ่ายให้ George Best ทำเกมอะไรขนาดนั้นนะครับผมเล่นทีมเวิร์กเป็นหลักนะทุกคนเออก็ดูนะครับว่าเขาเล่นยังไงวิ่งกันยังไงนะทุกคนแล้วลูกนี้กาก้ากาก้าควบมาได้ครับแล้วไงแล้วกาก้าควบมาครับแล้วลูกนี้เหมือนจะนิ่มๆครับแล้วเหมือนจะเลี้ยงหลบแล้วไงครับแล้วไงต่อแล้วยิงลูกนี้ครับไม่ได้แล้วลูกซ้ำไปอีกลูกหนึ่งครับได้จนได้นะทุกคนโอ้โหเกือบไม่ได้นะครับเมสซี่แต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะไม่เห็น George Best นะครับผมบอกเลยนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเห็น George Best แบบไวรัวๆแน่นอนนะทุกคนแล้วนี้ครับคาโตน่าครับมาดิอุสดักบอลไม่ได้ครับแล้วเจอลาดลูกนี้ยังไงฮะ แล้วเจอลาดมาให้กับบาราซี่ครับบาราซี่มาที่มาติอุสครับแล้วมาเทอุสม่วงครับโอ้โหแต่ไม่เข้านะทุกคนวาเดซาฮะแล้วมาติอุสเปิดมาครับแล้วโอ้โหเรามีค้างนิดหน่อยนะทุกคนและลูกนี้ครับ George Best มีพื้นที่มีเวลาครับและลูกนี้เปเล่เปเล่มาที่พาตินี่และพาตินี่มาที่กาก้าแล้วกาก้าเห็นช่องให้กับ George Best ไหมครับแล้วจ่ายมาให้กับ George Best แล้วดู George Best ทุกคนความเร็วความคล่องแล้วก็ม้วนออกมาทีนึงโอ้แล้วทุกคนแล้วแปรลูกตีเรียบร้อยไปเลยครับทุกคนโอ้โห สวยมากครับโอ้โหก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนะครับโอ้โหเห็นไหมครับทุกคนความเร็วความคล่องตัวอะไรแบบนี้นะครับเขาบอกเลยนะครับว่าเก่งเก่งแน่นอนทุกคนแต่ถ้าเทียบกับตัวที่ผมมีเนี่ยผมคิดว่าตัวที่ผมมีเนี่ยเก่งกว่าเนาะเออแต่ถ้าใครไม่มีแบบตัวดีๆจริงๆนะ George Best ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เก่งมากๆเลยแล้วก็อาจจะติด meta เออแต่ meta ไม่ได้เป็น meta แบบยังไงอะเอออันดับ top หนึ่ง top สองนะครับแล้วลูกนี้ George Best มาครับแล้ว George Best มาครับดูความเร็วครับโอ้โหเผาลิเลียตูลามเลยนะทุกคนเออเห็นไหมนะครับพอมายืนปีกต่ำเนี่ยเขามีพื้นที่วิ่งมีพื้นที่อะไรเนี่ยมันก็ทำให้เขาเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมเอาไปจับไปยืนปีกสูงเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบพอจ่ายมาแล้วมันตันตลอดเลยทุกคนแล้วโอ้โหลูกนี้ความคล่องตัวครับแล้วยังไงครับม้วนออกมาโอ้โหงงหมดเลยแล้วยิงลูกนี้โอ้โห แต่นั่นนะครับจุดด้อยอีกอย่างหนึ่งของเขาเลยก็เอ้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือการจบสกอร์นะทุกคนก็ไม่ได้มี kick power ที่มากมายอะไรนะครับการจบสกอร์ก็ไม่ได้สูงมากนะทุกคนเออมันก็เลยแบบอาจจะหวังผลได้ยากนะครับทุกคนก็นี่แหละครับความหมายที่ผมบอกว่าถ้ามาเล่น เอส เอส เนี่ยอาจจะแพ้เปเล่ในในแบบนี้นะครับว่าเปเล่เนี่ยจบสกอร์ได้ดีนะทุกคนเออจบสกอร์ได้ดีแล้วก็ยิงได้ทั้งสองเท้านะครับเออประมาณนี้เนาะเออไปครับแล้วลูกนี้ครับปาตินี่ยกมาที่เปเล่ครับดูทุกคนเปเล่หลุดมาแล้วและเปเล่ปั่นเรียบร้อยเลยนะครับทุกคนโอ้โหสามประตูต่อศูนย์ไปแล้วนะครับแล้วโยนครับลูกนี้ครับควบขึ้นมาครับแล้วมาติอุสวิ่งมาแต่ไหนเนาะแล้ววิ่งมาแต่ไหนเนาะแล้วยังไงครับโอ้โห เนต้าทำได้ดีทุกคน แล้วเฟอร์ดินานด์มาที่พาตินี่ครับ George Best วิ่งไหม George Best วิ่งไป George Best ไม่วิ่งครับทุกคนเลยผมจ่ายเข้ากลางมา และลูกนี้ครับหนึ่งสองแล้ว George Best โอ้โหเปเล่ยกไปไม่ข้ามนะทุกคน แล้วบาดิอุสลูกนี้ยังไงครับแล้วโยนครับ โยนครับ ยกขึ้นมาให้กับคาโตน่าโอ้โหโดนเลยอะทุกคน แล้วลูกนี้ใกล้หมดเวลาแล้วเมสซี่ปลายมาให้โยนครับครับ แต่วันเดอร์ซายยังสกัดไม่ได้ เออยังเก็บไม่ได้ แล้วลูกนี้เนต้ามาที่มาดิอุสมาดิอุสโอ้โหติดยายาทุเล่ผมจะโดนไหมเนี่ยทุกคนผมจะโดนไหมเนี่ยแล้วยังไงครับแล้วเอาไงไงโอ้โหเรียบร้อยไปนะครับก็เป็นเกมเต็มของ George Best นะครับก็บอกเลยนะครับว่าความคล่องตัวความอะไรพวกนี้คือสุดยอดแล้วนะทุกคนไปดูสรุปหลังเกมกันเอาครับหลังจากที่ทุกคนได้ดูแล้วนะครับว่า George Best เนี่ยพอเล่นในเกมเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ทุกคนลองสังเกตไหมว่า George Best เนี่ยเวลาเล่นเนี่ยจะค่อนข้างที่จะต้องการพื้นที่ในการเล่นพอสมควรเลยนะครับที่ไม่สามารถที่จะแบบเล่นพื้นที่แคบๆได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเทียบกับเปเล่หรือว่าเมสซี่เนี่ยที่เป็นตำแหน่งที่ผมมีอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นกับพื้นที่แคบได้เก่งนะครับก็แบบผมต้องปรับตัวพอสมควรนะครับสำหรับการเล่น George Best เนาะเออส่วนจุดเด่นของ George Best เลยจริงๆนะครับที่ผมมองว่าว้าวมากๆเลยตำแหน่งนี้ก็คือในเรื่องของการจ่ายบอลนะทุกคนกลายเป็นว่า George Best เนี่ยเป็นปีกขวาที่ค่อนข้างจ่ายบอลได้ดีมากๆเลยนะครับแบบจ่ายบอลแบบหวังผลได้ทุกคนการหยอดการจ่ายสั้นๆอะไรพวกนี้ก็เรียกว่าทำได้ดีทุกแบบเลยนะทุกคนเออทำให้ผมแบบ ค่อนข้างที่จะแบบยังไงทุกคนชอบเหมือนกันนะสำหรับ George Best เนาะถ้าเราไปอัพตำแหน่งให้เล่นเออกลางรุกได้เนี่ยผมก็คิดว่าก็เก่งนะสำหรับ George Best เนาะเออแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าจริงๆแล้ว George Best เนี่ย น่าจะเป็นตัวที่เล่นได้หลากหลายนะครับเพราะว่าค่าพลังของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ cover หลายด้านเนาะเออแต่พอมาพูดถึงตำแหน่งที่ให้มาจริงๆแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจำกัดพอสมควรนะทุกคนเออแอบเสียดายนิดนึงทั้งถนัดสองเท้าด้วยทั้งมีความคล่องมีความเร็วแล้วก็มีการจ่ายบอลที่ดีด้วยเนี่ยผมก็แอบเสียดายเนาะที่ให้ตำแหน่งมาน้อยไปหน่อยเออแล้วเราต้องไปสุ่มตำแหน่งเองนะครับเพื่อแอบเสียดายหน่อยเนาะเออส่วนข้อเสียของ George Best นะครับก็พูดตรงๆเลยนะครับเวลาเจอเกมที่ค่อนข้างเออแบบกองหลังเขาแบบแน่นๆจ๋าๆเลยจริงๆอย่างพวกมัลดินี่ตูลามอะไรพวกนี้นะครับก็มักจะไม่ค่อยผ่านนะทุกคนเออจะผ่านยากมากนะครับเออด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยถึงมี balance เยอะก็จริงนะครับแต่ว่าความแข็งแกร่งเนี่ยก็ไม่ได้เยอะตามนะครับเออเพราะฉะนั้นถึงจะล้มยากก็จริงแต่ว่าโดน tackle เนี่ยก็มักจะเสียบอลบ่อยเนาะเออบา balance ดีก็จริงแต่ว่าความแข็งแกร่งเนี่ยต้องปรับปรุงนะทุกคนเออข้อเสียก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ George Best เนาะถ้ามองรวมๆแล้วเนี่ยข้อเสียไม่ได้มีมากนะครับเออแต่เออมีอีกอย่างหนึ่งนิดนึงก็คือในเรื่องของการจบสกอร์นะครับถ้าพูดถึงเรื่องการจบสกอร์เนี่ยผมยังมองว่า George Best เนี่ยยังจบสกอร์ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ถามว่าทำได้ดีไหมผมก็คิดว่าทำได้ดีเลยแหละในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าไม่ได้ดีมากอะทุกคนเออพอยิงได้ยิงแบบโล่งๆยิงแบบอะไรพวกนี้ก็พอหวังผลได้ แต่ถ้ายิงไกลยิงปั่นแบบเว่อร์ๆหน่อยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำได้เปอร์เซ็นต์ต่ำนะทุกคนประมาณนี้เลยสำหรับ George Best นะครับถ้าใครชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วย Allaround ส่วนวันนี้ผมไปเลยครับ bye bye จุ๊บจุ๊บ